สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะประจำวันที่สามสิงหาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าสามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด สามห้าแปด สามหกแปด สามหกศูนย์ ห้าแปดสอง จับคู่ก็สามหกหกสาม ห้าแปดแปดห้า หกแปดแปดหก หกห้าห้าหกเนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย เจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ด สามแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อทั้งสองแนวทางนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ